สวัสดีค่ะปอมแปมนะคะ หมอนดีๆก็ทำให้หลับสบาย แล้วแปมก็จะมาแนะนำหมอนจาก LarnMhon นะคะ นี่เลยเป็นหมอนยางพารานะคะ ตัวนี้ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตด้วย แล้วก็ทำให้หลับสบายแบบนุ่มมากๆ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแกะให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง รอแป๊บหนึ่ง อันนี้เขาบอกว่าเขาแพ็คมาแบบเป็นสุญญากาศนะคะ คือขนาดหมอนจริงๆน่าจะไม่ใช่แบบ เอาไปแกะ ไม่ตื่นเต้น นี่ อ๋อ อันนี้ข้างใน แพ็คมาดีมาก คือมีอันนู้นแล้วก็ยังมีอันนี้แพ็คอีก นี่เลยอุ้ยนุ่มมาก แล้วก็แบบ คือเขาออกแบบมาแบบเหมือนคล้ายๆรังผึ้งนะคะ น่าจะหลับสบาย เพราะตัวนี้ช่วยอะไรอีก คือป้องกันไรฝุ่นด้วยค่ะปลอกหมอนทางสั่งทำพิเศษ คือป้องกันไรฝุ่นแล้วก็คือใครที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยใช้ดีมากๆเดี๋ยวจะลองหนุนดูก่อน ต้องลองใช้จริงค่ะ ให้ดู นุ่ม นุ่มมากค่ะ คิดว่าน่าจะ คืนนี้น่าจะหลับสบาย ก็ลองดูใครอยากแบบกำลังแบบหาหมอนดีๆ อันนี้คือแบบโอเคมาก อ๋อ อันนี้มันมีเป็นปลอกหมอนด้วย เดี๋ยวแกะให้ดูข้างในที่บอกว่ามันเป็นรังผึ้งเป็นยังไง นี่นะคะ ข้างในเป็นยางพารา แบบว่านุ่มๆอุ้ยนุ่มมาก นุ่มจริงๆ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลองสั่งได้เลย จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ